จากนี้ไปการจับภาพในหน้าจอแชทบนแอป Line จะเป็นเรื่องง่ายสุดๆ แถมยังช่วยถนอมปุ่มอีกด้วย ไปชมกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้แอป Line มีข่าวดีครับ เพราะการอัปเดตใหม่ล่าสุดในแอป Line ได้เพิ่มคุณสมบัติในการจับภาพหน้าจอ แต่ไม่ใช่จับภาพหน้าจอแบบธรรมดาครับ เพราะเราสามารถเลือกข้อความที่ต้องการ สามารถขีดเขียนข้อความเพิ่มเติม หรือซ่อนในส่วนที่เราไม่ต้องการด้วยการทำโมเสกหรือเบลอครับ และยังเพิ่มลูกศร เส้น วงกลม สี่เหลี่ยมได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดปุ่มจับภาพเองให้ยุ่งยากอีกต่อไป แถมยังช่วยถนอมปุ่มบนตัวเครื่องอีกด้วยครับ งานนี้จะเก็บแชทไหนไว้อ่านทีหลัง เป็นข้อมูลอ้างอิง เป็นหลักฐาน ทำได้ง่ายสุดๆ ไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องไปอัปเดตแอป Line เป็นเวอร์ชันล่าสุดใน App Store กันก่อนนะครับ โดยเวอร์ชันล่าสุดที่เพิ่มคุณสมบัตินี้เข้ามาคือ 9.5.0 ครับ หลังจากอัปเดตแล้ว เราสามารถจับภาพหน้าจอได้ง่ายๆเลยครับ ด้วยการเปิดเข้าไปที่หน้าจอแชท แล้วแตะค้างไว้บนข้อความที่ต้องการจับภาพ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะจับภาพ ข้อความที่เราเลือกจะถูกไฮไลท์ครับ จากนั้นเราสามารถแตะเลือกข้อความเพิ่มเติมได้ครับ ถ้าต้องการเลือกใหม่ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการแตะคำสั่งเลือกใหม่ด้านบน แล้วแตะเลือกข้อความใหม่ได้เลยครับ หรือถ้าต้องการยกเลิกก็แตะเครื่องหมาย X ครับ เมื่อเราแตะเลือกข้อความได้ครบตามที่ต้องการแล้ว ให้แตะคำสั่งจับภาพด้านล่างได้เลยครับ ในหน้าจอแสดงผลลัพธ์การจับภาพ เราสามารถแตะปุ่มรูปดินสอ แล้วขีดเขียนเพิ่มเติมครับ โดยสามารถแตะบนเส้นและจุดบนภาพ เพื่อปรับขนาดเส้นด้วยการแตะแล้วลากขึ้นหรือลงครับ และยังสามารถแตะเมนูด้านล่าง เพื่อเลือกรูปแบบของเส้น รวมถึงเลือกสีต่างๆ ได้สารพัดเลยครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็สามารถขีดเขียนบนหน้าจอ ขีดเขียนบนภาพที่เราจับมาครับ เมื่อขีดเขียนเติมแต่งข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แตะเสร็จสิ้นครับ นอกจากนี้เรายังสามารถแตะเพื่อทำการโมเสกภาพในส่วนที่เราต้องการซ่อนหรือบังเอาไว้ครับ ด้วยการแตะเลือก จากนั้นแตะวิธีที่ต้องการแล้วลากไปบนภาพได้เลยครับ หรือถ้าต้องการเปลี่ยนจากโมเสกเป็นการทำภาพเบลอๆก็ทำได้เช่นกันครับ ถ้าต้องการ undo ก็สามารถแตะบนปุ่มลูกศรด้านบน เพื่อ undo ส่วนที่เราไม่ต้องการได้เลยครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เรายังสามารถแตะปุ่มรูปสี่เหลี่ยม แล้วแตะเมนูด้านล่าง เพื่อเพิ่มลูกศร เพิ่มเส้น วาดรูปวงกลม วาดรูปสี่เหลี่ยม และเลือกสีได้อีกด้วยครับ จากนั้นก็วาดเติมแต่งภาพของเราได้ตามต้องการเลยครับ เมื่อเสร็จแล้วให้แตะเสร็จสิ้น จากนั้นเราสามารถแตะปุ่มรูปลูกศรมุมล่างซ้าย เพื่อแชร์ภาพกับเพื่อนๆหรือกลุ่มได้เลยครับ หรือแตะปุ่มรูปลูกศรชี้ลงทางด้านขวา เพื่อทำการเซฟรูปได้ตามต้องการครับ วิธีนี้ง่าย สะดวก น่าใช้ และช่วยทำให้การเซฟภาพการแชท ภาพการสนทนาเป็นเรื่องง่ายขึ้นกว่าเดิม เพิ่มเติมความคล่องตัวในการใช้งาน Line ครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปอัปเดตแอป Line กันนะครับ อัพแล้วลองใช้คุณสมบัติใหม่นี้แล้วชอบหรือไม่ชอบ สะดวกต่อการใช้งานหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ